ค่ะวันนี้เรามารู้จักแผนการสร้างเสริมสุขภาพกัน หลังจากได้ประเมินความเสี่ยงสุขภาพของตนเอง มีความเสี่ยงสองประเด็นหลักๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ประเด็นอ้วนลงพุงจากการขับถ่าย สอง ประเด็นปัญหาการมีพฤติกรรมการออกกำลังกายน้อย ค่ะ ก่อนอื่น เรามารู้จักประเด็นที่หนึ่งกันก่อนคือ ประเด็นอ้วนลงพุงจากการขับถ่ายยาก ผลกระทบเกิดจากการทำให้น้ำหนักตัวและค่า บี เอ็ม ไอ เกินค่ามาตรฐานที่กำหนด อาจส่งผลต่อสุขภาพร่างกายที่ย่ำแย่ ขับถ่ายยาก ขับถ่ายไม่ตรงเวลา สิ่งสกปรกสะสมในลำไส้ เกิดลำไส้เน่า เสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคอ้วน และโรคความดันโลหิตได้ในอนาคตค่ะ สำหรับแผนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ปรับเปลี่ยนนิสัยการกิน เช่น ลดอาหารเย็น กินอาหารที่มีผักผลไม้แทน กินอาหารที่มีกากใย เพราะกากใยเหล่านี้จะช่วยในการขับถ่ายอุจจาระที่ง่าย ไม่เหนียวแข็ง และขับถ่ายได้ดี พุงก็ยุบอีกด้วย และยังช่วยในเรื่องผิวพรรณ ผักผลไม้ที่ช่วยดีท็อกให้พุงยุบและขับถ่ายคล่อง ก็จะมีแตกต่างกันออกไปมากมาย วันนี้เรายกตัวอย่างมาให้เห็นชัดๆ อย่างเช่น หนึ่ง ผักโขม สอง ถั่วชนิดต่างๆ สาม แตงกวา สี่ กีวี ห้า แอปเปิล หก มะนาว ต่อไปเรามารู้จักประเด็นความเสี่ยงประเด็นที่สองกันก่อนค่ะ คือ ประเด็นปัญหาการมีพฤติกรรมการออกกำลังกายค่อนข้างน้อย ผลกระทบนะคะ ทำให้ค่าน้ำหนักตัวและค่า บี เอ็ม ไอ เกินค่ามาตรฐานที่กำหนด อ้วนลงพุง อาจส่งผลต่อสุขภาพร่างกายที่ไม่ดี และเสี่ยงต่อการเป็นโรคแทรกซ้อนที่ตามมาค่ะ แผนในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ น้ำหนักตัวลดลง สุขภาพดีขึ้น เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น และสร้างความมั่นใจในการใส่เสื้อผ้าที่สวย ไซส์ที่เล็กลง ออกกำลังกายโดยการเดินหรือวิ่งเหยาะๆ และเล่นฮูลาฮูปร่วมด้วยค่ะ คือเป้าหมายในการวางแผนดำเนินกิจกรรม ตามแผนการสร้างเสริมสุขภาพตามทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของพวกเรานะคะ เป้าหมายคือลดน้ำหนักให้ได้ สาม กิโลกรัม ระบบขับถ่ายที่สะดวก ท้องไม่ผูก พุงยุบ ลดน้ำหนักจาก ห้าสิบแปด กิโลกรัม ระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรม คือวันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ เก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตารางการดำเนินกิจกรรมตามวันเวลาของเรานะคะ สรุปผลหลังจากการปฏิบัติตามแผนการสร้างเสริมสุขภาพ หลังจากได้ปฏิบัติตามแผนสร้างเสริมสุขภาพที่วางเอาไว้ ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ เก้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นระยะเวลา สามสิบหก วัน หลังจากน้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัม ลดลงเหลือ ห้าสิบห้า กิโลกรัม ลดไป สาม กิโลกรัม ได้สำเร็จตามเป้าหมายที่วางเอาไว้คือ สาม กิโลกรัม การทำแผนสุขภาพครั้งนี้ส่งผลให้ตัวเองน้ำหนักลดลงค่อนข้างตามเป้าหมาย และรู้สึกประทับใจและดีใจที่สุดคือ การขับถ่ายที่คล่อง ระบบขับถ่ายดีขึ้น เพราะเป็นคนที่ขับถ่ายยากมาก ท้องผูกอยู่บ่อยๆ จากเคยขับถ่ายสัปดาห์ละสามครั้ง เปลี่ยนมาเป็นขับถ่ายทุกวัน พุงยุบ รอบเอวลดลง และสุขภาพดีด้วย